เราอยากจะไปขึ้นขี่น้องควายแต่เราก็ไปขึ้นไม่ได้เพราะว่าฝนมันตก เราก็ได้แต่นั่งอยู่ในร่มอืมรอเวลากลับบ้าน ไปขึ้นขี่ก็ไม่ได้ฝนตกแหละ ชิงยยไปเล่นกับดื้อก็ไม่ได้ฝนตก เออกินหญ้าพร้อมกับสายฝน วันนี้เราจะไม่ออกไปหาดื้อเราจะปล่อยให้ดื้ออยู่เดียว ไปเลยเพราะว่าเราไม่ไปเราไม่อยากเปียกเดี๋ยวเราไม่สบาย ดื้อแข็งแรง ดื้อตัวใหญ่ <laughs> ดื้ออยู่ได้เราอยู่ไม่ได้ถ้าเราตากฝน ซุมเพิ่นกะว่าซุมเพิ่นคักเด้ กินหญ้าตากฝนบ่พอเด้ อยากไปมองเขาบ่ให้ไปเด้อยากให้เฮาออกมาไล่เด้ อืมอยากให้เฮาตากฝนนำเด้ซุมเพิ่นว่าซุมเพิ่นคักเด้ ผู้ใดว่าควายปึกเบิงไว้ทุกวันนี้ควายฉลาดกว่าคนก็มีนะจ๊ะ แต่ว่ามันปึกเด้อเอ้ยเนื้อสลาดแท้ มีแต่เฮานี่ล่ะปึกมาตากฝนไล่มันอยู่นี่อืม ย่างมาเร็วๆย่างมา
มาเขามาขึ้นมากินนู่นนี่ก็ได้ไปบุ ที่ยังรันไปทองตัวแล้วบ่ อีพาเนี่ยก็เลิกก็เลิกถึง
อีอะไรขี้มึนบ่ ขี้มึนมันก็ขี้มึนนั่นเลยนั่นเหรอ ไปเร็วๆเร็วๆ ไปไป เด้อ เด้อครับ ไปไป ลงไปพูดมึน อันอีขี้มึนน่ะเป็นรถถือตีแบบนี้นะ มาเร็วๆเร็วๆ <laughs> เพิ่นน่ะถ้าขี้ถ้าเหี่ยวว่าแต่มา เอาเฮ็ดดังเฮินอยู่หั่นแหละสู้ยัง เอาเลย ยัง <laughs> ยัง เอิ้นเอาน้องเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ หนูไม่มาดื้อหนูไม่มาก็ไปเลย อ๋อ ได้เวลาเข้าคอกนอนแล้วไปเลยไปเลย น้องใหม่แกจะเรียกเอาน้องทำไมเอ้ย ไปไปไป
ไปนะ
อ่าเอามีนาเข้าได้ไหม <laughs>
ไปแล้ววะน่ะน่ะน่ะ น่ะ